สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม คลิปนี้ก็อยู่บรรยากาศกับควายในห้วยครับ ปามาเลี้ยงในห้วยบ้าง หญ้านักแล้วครับ ดู หญ้าขึ้นแล้ว แต่ว่าก็ยังมีบอนขึ้นมาอยู่ อากาศฮ้อนครับ เอาเข้ามาในห้วยบ้าง ในห้วยมันมีน้ำ ควายมันได้แจ้บวกครับ มันจะอยู่ได้เมิน ในห้วยก็น้ำเริ่มซึมมาแล้ว แต่ว่ามันเสียอย่างเดียวครับ ไฟ เวลาไฟไหม้ป่ามาเนี่ย ต้นไผ่ต้นไม้อย่างมันตาย ตายไปนักครับ ต้นไม้ ปีแล้วนี่ไฟไหม้ขนาดนั้น เอ้ย ปีนี้กะไฟไหม้หน้าแล้งครับ ไหม้ป่า ไหม้นักขนาด นอนละเนาะ เอ้ย จะอี้จะอยู่ได้เมินครับ วันค่ำก็อยู่ได้ ถ้ามีน้ำมีหญ้าในแปลงนะ สบายๆ ครับ แต่ว่าคอกผมมัน เวลาจะมาละไว้ในห้วยบ่ได้ครับ บางเตื้อมีคนมาเซาะหาของป่า เอาหมูเอาหมามาตวย หมาจะไล่ครับ ผมก็เลยเอาไปเข้าคอก ฝนตกก็ตกบ่ค่อยนักครับ แทบจะบ่ค่อยตกเลยก็ว่าได้ มีน้ำเย็นๆ ให้นอนมันก็ม่วนใจครับ ควาย นอนต่อแหม <laughs> บวกตี้ใหญ่ๆ นี่ ใหญ่ย้อนมันร้อนๆ ครับ มันตั๋วใหญ่เนาะ แล้วมันเกียกบวกกำนี่มันเบิกออกแหม หญ้าตรงนี้ก็นักนะ เริ่มขึ้นแล้วครับ ขึ้นเต็มแล้ว แล้วก็เม็ดมันลงไปแหมนะ ออกเม็ดมา เม็ดลงไปแหมก็แน่นขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ แถวตรงไหนเว้ยจะได้มาเล็มช่วงหน้าฝนครับ จะได้ดี เนี่ย พี่น้อง มันบ่ใจ้ว่าแค่ตมบ่ได้บ่ได้นะ เพราะว่าเขาขุดขึ้นแหม <laughs> ไปละ เสียอย่างเดียว ตังเพมดดำนักครับ โอ้โห มันมาจากไหนมดดำเนี่ย ปู๊นครับ บนฝายปู๊นละ ตี้ตึกมัน แถวนี้จะเป๋นหญ้าไซนะ เกิดมานี่ หญ้าไซนี่มีมาตั้งแต่สมัยผมเป๋นละอ่อนแล้วครับ ตึงบ่สิบ สมัยเป๋นละอ่อน 4-5 ขวบก็มาเยียะนาอยู่ในนี่ แต่ว่ามันบ่ได้ผลผลิต คุ้มก็ไม่ ข้าวนี่มันต้องก๋านแสงนักครับ แจ่น้ำกั๋นไป นี่จริงผมบ่ได้ตั้งใจ๋ปามานะ ควายมันเข้ามาคนเดียว ก็เลยปล่อยเข้ามาหมดเลย มันฮู้ของมันนะ ถ้าอยู่ในห้วยมีน้ำตี้มันจะอยู่ได้จ๋นเถิงบ่ายโมงครับ ควาย แล้วเถิงเวลามันก็จะออกคนเดียว มันบ่ต้องไล่นะ จะเดินไปคนเดียว โอเค นั่งผ่อมันครับ นั่งผ่อ นั่งเฝ้ามันเล็มหญ้าไป นี่น้ำมานักละ น้ำมาจากในห้วยครับ ถ้าบ่ได้ตัดไม้ทำลายป่า ความอุดมสมบูรณ์ของน้ำในห้วยนี่ก็จะนักครับ ห้วยนี่จะฮักษาไว้ ฮักษาต้นไม้ไว้ แต่ว่ามันต๋ายย้อนไฟครับ ไฟมากำมันโหม โหมขึ้นต้นหมดเลย แล้วตางข้างนี่จะเป๋นป่าสัก เป๋นเจื้อไฟอย่างดี เฮาบ่จุด คนอื่นเขาจุดหื้อต่างหาก ถ้าเผาป่าปุ๊บนี่ หน่อไม้เห็ดหยังนี่มันเซาะหาง่าย มันก็จะเลือกจุดกั๋น อย่างช่วงนี้เขาก็จะเซาะเห็ดครับ เห็ดดอย เห็ดถอบ เห็ดสารพัดครับ ก็วันนึ่งก็ได้หลายบาทอยู่ บางคนก็ได้เป๋นพันครับต่อวัน มันก็เป๋นแรงจูงใจ๋ในก๋านเผาป่าครับ มันเลยบ่หมดบ่เสี้ยงครับ เข้ามาในห้วยนี่ แต่ละตั๋วจะมีความสุขครับ ได้เล่นกิ๊บเป๊อะ เกือกบวก แล้วก็ขวิดหญ้าครับ เล่นไป ได้พักผ่อนครับ งัวก็จะมีช่วงเล่นเหมือนกั๋น งัวก็จะขวิดขี้ดินครับ ควายนี่จะหุมตอมบวก ชอบครับ ควายปู้นำไปปุ้น มันเซาะจะออกแล้ว หญ้าตรงนี้มันบ่ค่อยดีแล้ว น้ำมันเริ่มท่วมแล้วครับ น้ำเริ่มจะขังแล้ว ตั๋วควาย <laughs> เสียยัง มันเกือกบวก จะขี้เป๊อะแล้วนำไปก่อน <laughs> ลัดมาทีหลังนี่ ขี้เป๊อะเต็มเสื้อผ้าครับ แถวนี้หญ้ายังนักอยู่ ควายมันแอ่วตวย เล่นตวย กิ๋นตวยไป จ๋นก็ไหม้ลุ่มๆ ลุ่มๆ นะ ขึ้นไปตรงนู้นนะ จะกิ๋นเริ่มนักแล้วครับ ก็จะได้กิ๋นประมาณนี้อยู่แค่บ่เกินเดือนตุลาครับ ฝนก็จะละแล้ว ปี๋นี้ฝนสมาน้อย ปี๋หน้าก็จะแล้งกั๋นยาว ยาวนานขึ้นครับ ปี๋นี้ก็จะเยียะนาแค่ประมาณสักไร่สองไร่ครับ ถ้าปี๋หน้ามันแล้ง แล้งเมินแต๊นี่ ควายจะได้มีแปงเล็มนักขึ้น ตึงควายตึงงัวเนาะ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เดี๋ยวก็น่าจะปิ๊กแล้วครับ เพราะว่าแดดมันฮ้อน พอมันได้ลงน้ำมันก็กิ๋นหญ้าดีขึ้นนะ เล็มดีขึ้น แต่ตี๋นมันนี่ เหลือเล็บนึ่ง ยังบ่หลุดเลย ป๋ายเล็บ เอาเหลือกเกาะมันเนาะ เหลือแม่มองกับลูกมันนะ ออกมาตอนนี้ น่าจะนอนบวกอยู่ก่อ ตะกี้มันขวิดก็ไม่อะนะ เนาะ พรางตั๋วมันอย่างดี <laughs> ไปแล้วครับ สายซุ่ม สายซุ่ม ปู๊น <laughs> มีไปสะปะเอา ปู๊น มาเร็ว มา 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 แต่น่ะ เดี๋ยวแม่มองกับลูกมันสองตั๋ว เอาละ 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 เฮ้ย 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 จะปากั๋นหล่นละ เย็นละ <laughs> ควายน้อยนี่นักแก่น่ะ นั่น เอาละ ปาควายแม่มานหล่นละ <laughs> เฮ้ย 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 ถ้ามันเย็นมันจะไปดีละ <laughs> ปู๊นนะครับ ไปเก็บเอามาห่างมัน หั้นมาตัน <laughs> ไปไปละ ควายน้อย <laughs> ไปเร็ว เอาละ เอาแม่เก๊ามันหล่นละ ขุนนี่หันตั๋วมันใหญ่ๆ มันก็หล่นไว้นะครับ ควายนี่ แบกน้ำหนักหล่น <laughs> อ๋อ มันได้หล่นนี่ ต่อ <laughs> หล่นตะก้นบ่ตันนะครับ ควายตั๋วใหญ่นี่ แถวนี้ก็หญ้ามันเฒ่าไปเหียหมดละ ออกเม็ดละ แต่ควายก็เล็มอยู่ ปามามันก็จะเล็มไปเรื่อยๆ ครับ จ๋นหมดไปละ อากาศฮ้อน <laughs> หล่นไปจุกอย่างนั้นนะ นี่ต๋อนแรกมันเป๋นบอนนะ ผมเผี้ยวเอาบอนออก หญ้าขึ้นมาแตน มาเร็ว สองตั๋วนี้มาลุ้นเปิ้นตลอด เอาเนี่ยนะ เอาเนี่ยนะ เออ ไป หล่นละแม่มันละ เนาะ <laughs> ปุ้นละ มาเร็ว แม่มันมานอยู่ มันบ่ใค่วิ่ง เดินดีๆ โอ้โห สะดุดโม่หัวตี๋นตั๋วเก่า โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกั๋นไว้เพียงเต้าอี้นะครับ เดี๋ยวไล่ควายปิ๊กละ ไปลงน้ำก่อน สวัสดีครับ